ที่ไหนให้หน่อยถ่ายหน่อยสวยๆนะเว้ยอย่าให้ไกลเกิน
ฝรั่งต่างชาตินะฮะ ถ่ายรูปกันเต็มเลยนะฮะ อ่ะลืมทักทายสบายดี อ่าลืมสวัสดี เอฟ ซี นะฮะ สบายดีสวัสดีครับนะฮะพบปะกับบ่าวลาวอีกเช่นเคยนะฮะชาวต่างชาติชื่นชอบมาก นี่นะฮะบ่าวลาวอยู่ที่มาบุญครองนะครับผมโอ้โหสวยงามมากครับผม นี่นะฮะโอ้โหสวยงามมากนะครับผม นักท่องเที่ยวก็เยอะแยะ ถ่ายรูปกัน ยามค่ำคืนนะฮะ ตรงมาบุญครอง ตรงนี้ก็คือถนนพญาไทนะฮะ
ที่บอกว่ามันต้องกลับ
โอ้โหแสงสีสวยงามมากครับ บ่าวลาวแค่เอา Full เอช ดี นะฮะ บาง เอฟ ซี บอกให้เอา สี่ เค นะ ผมก็บอกว่าเลย กล้องผมมันถ้าถ่าย สี่ เค แล้วแบบ โทรศัพท์ผมรับไม่ไหวครับ มันมันมัน อัปโหลดยากครับ มันนานครับ ต้องใช้คอมครับ ใช้คอมเครื่องแรงๆหน่อย ครับ ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ ผม เอาแค่พันแปดก็ผมว่ามันนวลตาดีนะฮะ อยู่ที่การปรับนะฮะ ปรับแสง มันมันแตกต่างกันนิดหน่อยครับ ครับ มันอยู่ที่คุณภาพด้วยครับ ก็ไม่ใช่ว่าบ่าวลาวโทรศัพท์ดี ไอ้ไม่ใช่ว่ากล้องดีนะ แต่ว่า มัน มันแล้วแต่แต่ผมชอบว่าพันพันแปดนี่พอดีนะฮะ <laughs> ผมชอบนะครับ คือ สี่ เค มันมัน ไฟมันเยอะไปครับ ไฟมันใหญ่ ไฟมันใหญ่ไป สวยงามมากนะฮะตรงนี้นะฮะ เป็นวงเวียน แยกมาบุญครองนะฮะ ติดไฟด้วย สวยมากครับ ว้าวมากเลยนะโอ้โห สุดยอดอ่ะ
两条线，还是上面这儿这里还有一条。
นี่นะครับเมืองไทย เป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทย รอยยิ้มมาฝากนะครับผู้คน จุดแลนด์มาร์คของที่นี่นะฮะก็คือ ป้ายนะฮะที่จะ แล้วก็ป้ายที่จะ ติดไว้ตรง บริเวณ ทางรถไฟฟ้าแล้วก็มีติดไฟตรงวงเวียน รูปทรงกลมนะฮะสวยงามมาก เป็นอะไรที่ลงตัวมากนะฮะ ตรงนี้ข้างล่างเป็นสี่แยกนะฮะ นี่แหละเป็นจุดเด่นเลย มีรถไฟฟ้าวิ่งไปวิ่งมานะ ทำให้เป็นจุดขายของตรงนี้เลยนะฮะความสวยงาม ที่ฝรั่งชื่นชอบมาถ่ายรูป จุดเด่นก็คือ ต้นเสานะ โค้งมนสวยงามเป็นเหลี่ยม อ่าเป็นเหลี่ยมออก หก เป็นเจ็ดแปดเหลี่ยมประมาณนี้ฮะเสา ถือว่าก็สวยงาม โค้งมน ตามรูปนะ มาอีกแล้วรถไฟวิ่งไม่ขาดสายเลยนะ สวนกันไปสวนกันมา เป็นมุมที่สวยมาก ไม่น่าล่ะชาวต่างชาติถึงหลงไหลนะเมืองกรุงเทพ ชอบมาถ่ายรูปกันตรงจุดนี้นะครับผม จริงๆแล้วกรุงเทพมีหลายที่นะฮะ แลนด์มาร์กเนี่ยก็อยู่ที่ว่า นักท่องเที่ยวจะพักแถวไหนเนาะใกล้ๆที่โรงแรมก็จะส่วนใหญ่ก็แถวนี้ฮะเป็นที่โรงแรม อ่าระหว่างเซ็นทรัลมาบุญครองอะไรประมาณนี้ฮะสยามจะ บริเวณอยู่โซนใกล้ๆกันนะฮะ โซนในเมืองอะเนาะ ไปอีกแล้ว อ่าด้านนี้ก็จะเป็น ที่เชื่อมต่ออาคาร อีกอาคารหนึ่ง หลายอาคารก็เชื่อมต่อกันได้นะ ตรงนี้ รู้สึกว่าสร้างเสร็จไม่นานนะฮะอาคารอ่าสยามปทุมวันเฮาส์เนาะตรงนี้เข้าไปตรงนี้ มีลิฟต์มีรถเข็นเอ้ยมีลิฟต์มี ผู้ใช้รถเข็นลงได้นะตรงนี้ เดินไปทางนี้นะฮะ เห็นไหมว่า เสาไอเสารถไฟฟ้าจะเป็นจุดเด่นมากสวยงามมากครับโอ้โหคนไทยออกแบบเจ๋งมากนะ สุดยอดอ่ะ มาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้ปรับ <laughs> ปรับแสงมือไปโดนครับ โอ้โห ขอโทษด้วยฮะ แสงมันจะวูบวาบ มือไปสัมผัสโดนปุ่มนะ โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้บ่าวลาวต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ สำบายดี โอ้โหนะฮะ